ที่คุณพ่อเป็น ผู้จัดการแบงค์แล้วก็มารับเหมาก่อสร้างชีวิตก็โอเคเจอยุคต้มยำกุ้งเข้าไป
สี่ศูนย์
พินาศเลยค่ะมันก็ต้องย้ายไปอยู่บ้านเช่า คุณพ่อยังมาทุบกระปุกโบเลยแล้วนับเหรียญบาทไปจ่ายค่าน้ำความจนมันน่ากลัวมันโหดร้ายมากนะ
เกือบได้เข้าวงการแล้วใช้คำว่าเกือบนะ
ได้ตังค์นะเอาได้ตังค์เหรอไปสิรออะไรพี่ขอคืนนึง
ฮะ
คือโมโหมากแล้วก็ยืนแล้วก็แบบ ไอเฮียหลังจากนั้นโบไม่เอาอีกเลยค่ะ มนุษย์เราทุกคนอะ อยากแกะกล่องใหม่ มันไม่มีใครอยากได้ของมือสองอะ
เขาก็ต้องอยากได้ของมือหนึ่ง
แต่เราก็ไม่อยากไม่ได้อยากเป็นของเก่าที่คุณจะต้องมานั่งสะสมเรา
ชีวิตของโบจริงๆแล้วถึงขนาดว่าตอนแรกๆเนี่ยเขาบอกโอ้โหโบแวนด้า มีแฟนใหม่ไปแล้วบ้างล่ะมีแบบว่าจะแต่งงานใหม่ไปแล้ว จริงๆแล้วตัวเองปิดตัวเองหมดเลย
ไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดแต่ก็มันไม่ใช่เรื่อง
แต่
สำคัญกับชีวิตโบอะเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องสำคัญที่เราจะต้องไปโฟกัสน่ะ คือทุกวันนี้เราโฟกัสไปที่ลูกแล้วก็ที่เรารู้สึกว่าเรายังไม่ได้แบบ ต้องเจอใครเพราะโบก็มีความรู้สึกว่ามนุษย์เราทุกคนน่ะ อยากแกะกล่องใหม่ มันไม่มีใครอยากได้ของมือสองอะ
อืม
ความคิดโบนะ แต่เราก็ไม่ได้แบบดูถูกค่าของตัวเองแล้วก็อาจจะมีหลงมาสักคนที่อยากสะสมของเก่าแต่เราก็ไม่อยากไม่ได้อยากเป็นของเก่าที่คุณจะต้องมานั่งสะสมเรา
โอ้ลด
เอออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่มีก็ได้เนี่ยชีวิตก็มีความสุขแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเวลาเรามีแฟนอะมนุษย์เราอะมันต้องมีโกรธมันต้องมีงอนมันต้องมีหึงมันต้องอะไรอยู่แล้วถ้าสมมุติว่าเรามีแล้วจากอารมณ์ที่เราให้ลูกไปร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มอะวันหนึ่งเขาคนนั้นเข้ามาแล้วเราแบบมัวแต่มานั่งแบบมันอยู่ไหนเนี่ยแล้วแบบเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าอารมณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เราจะให้ลูกอ่ะมันบั่นทอนไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันทำให้เรารู้สึกว่า แล้วเราจะมีอีกกี่เปอร์เซ็นต์ที่เราจะแบบให้ลูกของเราได้ก็คือเอาเป็นว่าวันนี้เราให้ลูกร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลยดีกว่าอืม
เออ โบโบเป็นคนที่สละตะชีวิตได้ดีเนาะ
<laughs>
เขาก็ต้องอยากได้ของมือหนึ่ง
ค่ะ
เราก็อย่าไปเป็นคอลเลกชันไปเก็บให้เขาแบบว่าเก็บของเก่าไว้ในคอลเลกชันเขาเอง
ใช่ค่ะ ใช่
เออโบแกเก่งว่ะ ชีวิตก็ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งจะต้องมาเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
ไม่เคยคิดไม่เคยคิดว่าจะมีคนรู้จักเยอะขนาดนี้ด้วย
จริงเหรอ
ไม่เคยคิดค่ะ
เขาบอกลองไปฟังชีวิตโบแวนด้าที่เขายังไม่เคยเล่าให้ใครฟังนะคุณลองค่อยๆฟังไปนะ ชีวิตเริ่มต้นเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครอบครัวฐานะ ก็มีอะ รับเหมาก่อสร้าง
มีเป็นบางระยะค่ะช่วงช่วงที่คุณพ่อเป็น ผู้จัดการแบงค์แล้วก็มารับเหมาก่อสร้างชีวิตก็โอเคแบบ ก็โอเคอะแล้วพอมาเจอยุคต้มยำกุ้งเข้าไป
สี่ศูนย์
พินาศเลยค่ะ หมดทุกอย่างไม่เหลืออะไรเลย
ไม่เหลือสักบาทเลยเหรอคะพี่โบ
แม่ ไม่เหลือค่ะแม้กระทั่งค่าน้ำอ่ะ
ค่ะ
คุณพ่อยังมาทุบกระปุกโบเลยแล้วนับเหรียญบาทไปจ่ายค่าน้ำซึ่งเราก็มองแบบ
จากผู้จัดการแบงค์
บ้านก็ต้องย้าย
แล้วก็รับเหมาก่อสร้าง
บ้านก็ต้องย้ายใช่บ้านก็ต้องย้ายไปอยู่บ้านเช่า
ซึ่งโบจำได้ว่าอย่างหนึ่งตอนนั้นประทังชีวิตได้เพราะว่าคุณคิดออกเมื่อก่อนถ้าสมมติคุณย้อนกลับไป
อืม
ดอกไม้วันรับปริญญาก็จะเป็นเงินอ่ะ
โอ้โห
ใช่
เป็นเงินอ่ะ
อืม
นางบอกว่านางจะต้องไปเอาเงินจากดอกไม้รับปริญญามากินอ่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่ฝังใจที่สุดค่ะ เป็นแบงค์สิบด้วย พี่สาวรับปริญญาเราก็จะมีช่อดอกไม้เอาแบงค์สิบมาทำเป็นช่อดอกไม้ แล้วไม่มีจนกระทั่งแม่กับพ่อมานั่งแกะ แกะแบงค์สิบวันนั้นแบบพูดเลยไม่ออกน้ำตาร่วงเลยแบบ เฮ้ยมันขนาดนี้แล้วเหรอวะอะไรเงี้ยแล้วช่อดอกไม้พี่สาวก็ต้องมานั่งแกะได้แค่แบบร้อยกว่าบาทอะ ร้อยกว่าบาทแล้วก็เออ ก็ยังได้ได้ข้าวมื้อหนึ่งเนาะอะไรอย่างเงี้ยอืมความจนมันน่ากลัวมันโหดร้ายมากนะ
คุณจะเชื่อป่ะ เกือบได้เข้าวงการแล้วใช้คำว่าเกือบนะ หน้าอย่างเงี้ยยุคอย่างพวกเราคือยุคลูกครึ่งนะ
ใช่
ถ้าหน้าอย่างนี้คือต้องเป็นนางเอก
จริง
ถ้ายุคอย่างพวกเราอายุถ้าพวกเราเนี่ยหน้าอย่างนี้คือนางเอก
ค่ะ
ปรากฏว่า นางเกือบจะได้เป็นนางเอกกับเขาเหมือนกัน แต่ตอนนั้นทุกคนพูดว่าไม่ได้ผู้หญิงคนนี้น่ากลัว
ไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่ เหมือนแบบจะได้เป็นสมัยก่อนคือต้องไปอยู่แถวมาบุญคลองอะไรอย่างงี้ป่ะสยามไปนั่งอยู่บนบันไดแล้วก็จะมีโมเดลลิ่งแล้วมันก็จะเป็นคนที่แบบนามบัตรเยอะมากเดี๋ยวคนนู้นให้เดี๋ยวคนนี้ให้เดี๋ยวคนนั้นให้อ่า
อืม ใช่ ค่ะ แมวมองสมัยก่อนเขาจะมอบนามบัตรให้
แล้วเพื่อนก็จะแบบเฮ้ยไปหน่อยดีไปหน่อยคือเราก็เป็นนักกีฬาเราก็แบบไปทำไมได้ตังค์นะเอาได้ตังค์เหรอไปสิรออะไรอ่าก็ไป
ไม่เอา
test ยาสระผมยี่ห้อหนึ่งเราก็ไปแล้วแบบเหมือนเขาว่าอ้าวตามคิวนะเราก็ไปชุดนักเรียนเขาแบบอ่าเดี๋ยวเน้นสดใสความเป็นเด็กความสดใสเราเอาได้ค่ะพอถึงคิวอ้าวมา
ค่ะ
เอาเลือกเลยชุดจะเอาชุดไหนเลือกแล้วไปเปลี่ยนชุดแล้วมาถ่ายประมาณสิบช็อต
ค่ะ
ทุกคนเขาก็ได้ถ่ายแบบถ่ายนานมากอ่ะเราก็บอกโอ้โหสายเดี่ยวกระโปรงสั้นแล้วเราไม่เคย
เพราะเป็นนักกีฬา
เหมือนเด็กบ้านนอกแล้วแบบเฮ้ยใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้เราก็ไม่ไม่ใส่เสร็จพอช่างภาพบอกเอาเชิญเอาเข้ามาเขาว่าทำไมไม่เปลี่ยนชุด เราก็มาชุดนักเรียนเลย ตึงกระโปรงแบบว่า <laughs> ตึงมาเลยแบบ ก็อยากได้สดใสไม่ใช่เหรอคะ
อ๋อก็เป็นชุดนักเรียนแหละสดใสสุด
ก็ชุดนักเรียน
เอ
<laughs> ก็สดใสเขาก็แบบไปเปลี่ยนไม่เปลี่ยนค่ะ
อ
นี่เขาจะบอกเธอน่ากลัวเพราะว่าเธอดุนี่ไง
เออ
ไปดุเขาด้วยบอกดู
ไม่เปลี่ยน
ไปดุเขาไง
ไม่เปลี่ยนค่ะอย่างเงี้ย
เขาแบบจะถ่ายไหมถ่ายค่ะ แชะแชะเสร็จไป ไม่ได้สองช็อตเองเว้ยทำไมคน <laughs> ก็เลยหลังจากนั้นก็กลับ พอกลับเสร็จก็เล่น music ได้เล่น music ปนัดดา
ดาว
อ๋
เออดาวกระดาษ
กระดาษ
อ เอ็มวี
มีความภาคภูมิใจอุ้ยได้ได้ดาวกระดาษเลือกมาจากรูปแล้วก็แบบไปถามพี่ที่แกรมมี่เขาบอกว่าทำไมถึงเลือกก็น้องหน้าแป้นๆดูจืดๆไม่มีอะไรดี
นี่เหรออ๋อนี่
อ๋อเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่อันนี้พี่
นี่เหรอใช่ป่ะ
ใช่ใช
อันนี้ใช่โบป่ะ
ใช่
นี่ไง
มสี่นะตอนนั้นอ่า นั่นแหละก็เป็นผลงานชิ้นแรกค่ะแต่กว่าจะผ่านมาได้ก็ถ้าผู้กำกับคนนั้นยังอยู่โบขอโทษนะคะก็แผงฤทธิ์ไว้เยอะ
อ๋อ ค่ะ เป็นยังไงบ้างแผงฤทธิ์ยังไงบ้าง
<laughs> เอ้าไปขี่หลังพระเอกไม่ขี่
เขามีเขามีความเป็นตัวตนของตัวเอง
อ้าวพระเอกนอนคว่ำ พระเอกนอนคว่ำแล้วโบไปนั่งหลังเล่นเล่นกันไม่นั่ง อะไรผู้ชายจะให้เรามานั่งมาอะไรวะ
นักกีฬาเทควันโดอ่ะเขาจะเข้าใจ
แข็งแข็งไงสไตล์แข็งแข็งอ่ะ
แล้วเขาจะบอกว่า
มันเขาจะบอก
โอ๊ยไปเรียกโมเดลลิ่งมาดิ เออถ้ายังอยู่โบขอโทษนะคะที่วันนั้นดื้อนะ <laughs> เขาให้ใส่เสื้อสายเดี่ยวไปยืนแบบยืนชมวิวไอเราก็แบบ เออพี่คะขอเสื้อคลุมแขนยาวหน่อย พอเสร็จปั๊บพอจังหวะที่สไตลิสต์เขาคุยกันอะไรกันเราก็ฟ้าบเข้าไปเลยผู้กำกับก็ถ่ายไปแล้วสไตลิสต์ อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวยังไม่ถอน
เออ ไม่ถอน <laughs> ก็เลยแบ้บเออ
โอ คืออยากจะบอกโบว่าจริงๆแล้วเห็นไหมฮะความจริงนางควรจะได้เล่นละครเล่นหนัง
เออ
อืมจริง
ตั้งแต่ยี่สิบกว่าๆขนาดพวกเราเป็นพิธีกรกันยี่สิบนี่เล่นละครตอนอายุเท่าไหร่
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดก็ยังถือว่าเด็กอย่างพวกเราเป็นพิธีกรกันยี่สิบสาม
อืม
สิบเก้า
ยี่สิบสี่ยี่สิบสองยี่สิบสาม
ประมาณสิบเก้าของฉันเออ
อย่างโบเนี่ย ได้มาเล่นละครจริงๆจังๆตอนอายุ
เมื่อสองปีที่แล้วของพี่
สี่สิบ
เออ
ของพี่ชอตอะนะนั่นเนอะ
เป็นไปได้ไหม
นี่คือเรื่องแรกเลยเหรอคะ
เรื่องแรกในชีวิตพี่มดดำคิดดูเป็นไปได้ไหมชีวิตเนี้ย
ตั้งแต่เกือบตอนมตอนมสามมสี่
เกือบเกือบจะได้เล่นละครแล้วไม่ได้
บ้า
แล้วก็มาเลย
เล่น
เออแต่โบยังงงตัวเองว่าชีวิตอะไรของเราวะเนี่ยอยากเป็นตั้งแต่เด็กอยากอะไรตั้งแต่เด็กแล้วก็รู้เลยว่าหมดละหมดละเพราะว่าเคยเจออยู่ช็อตนึงแล้วก็บอกตัวเองเลยว่าจะไม่เอาวงการนี้แล้ว เพราะว่าเคยไป casting อยู่ที่หนึ่ง
ค่ะ
แล้วเขาให้ไป cast นักร้อง เราร้องไม่ได้ ฟาดน้ำอุ่นไปสิบแก้วก็แล้ว <laughs> บอกพี่หนูขอเหอะหนูร้องไม่ได้เขาก็แบบอ่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวไป cast นักแสดง เราก็ไปนักแสดงเสร็จปั๊บ ด้วยความเป็นเด็กอะเราก็เอาเพื่อนไปเอาพี่ไปเสร็จปั๊บโอเคผ่านแล้วนะ
อืม
เดี๋ยวมาเซ็นสัญญาพรุ่งนี้ เราก็ดีใจมาก เราก็ไปเสร็จปั๊บอ่ะอ่านมีเขากับเราอยู่สองคนจำได้ แล้วไอ้สัญญาโบไม่อ่านหรอกโบโบอยากเซ็นเต็มที่แล้วอะคือเฮ้ยกูจะได้เงินแล้วจะได้เอาเงินมาให้พ่อให้แม่แล้วเงี้ยเสร็จปั๊บพอจะเซ็นเขาเอามือมาแตะ แล้วเขาบอกว่า พี่ขอคืนนึง
ฮะขอคืนหนึ่ง
พี่ขอคืนนึงไอเราก็ยังเด็กอยู่อะ innocent อะ พี่ขออะไรคะคืนนึงพี่อยากได้อะไร เขาแบบ ขอนอนกับเราคืนนึง คืนเดียวแล้วจบแล้วแบบหลังจากนั้นเขาจะดันให้เต็มที่เลย น้ำตาร่วงอ่ะคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพยายามมา แล้วเราก็แบบ รวบรวมพลังทั้งหมดแล้วคือโมโหมากแล้วก็ยืนแล้วก็แบบ ไอเฮียไอเฮีย ก็ว่าไอเฮียไปเสร็จเขาก็ยืนเขาแบบจะไอเนี้ย เราก็ร้องไห้แล้วเราก็วิ่งออกมา แล้วก็เจอนักร้องท่านหนึ่งคว้าเอาไว้ ไอ้นี่ใช่ไหมบอกใช่ กลับไปเรียนหนังสือพี่เขาชี้หน้ากลับไปเรียนหนังสือ
เป็นนักร้องคนนั้น ยังอยู่เนี่ย
วันนี้อยู่ในใจ
ยังอยู่ไหมทุกวันนี้
อยู่ค่ะ
นักร้องคนนั้นเป็นคนบอกกลับไปเหมือนเขาจะรู้ว่าหนูจะโดนอะไร
ยุคเก้าศูนย์ค่ะ
บอกกลับไปเรียนหนังสือ
เขาก็ชี้หน้าโบกลับไปเรียนหนังสือเดี๋ยวนี้
นักร้องคนนั้นทุกวันนี้ยัง
อยู่ค่ะ
ยังมีเพลงอยู่
อยู่ค่ะแล้วเราก็แบบหลังจากนั้นโบไม่เอาอีกเลยค่ะเราก็มุ่งหน้าสายนักกีฬาอย่างเดียวเลยอืม
นักร้องคนนั้นอยู่ตึกนี้ป่ะ
ฮะ
อยู่ตึกนี้ป่ะ
<laughs> บอกไม่ได้ เราบอกกันรู้เลยแหละ
บอกไม่ได้
แล้วเดี๋ยวจะซวยเลยนะที่นี่
อยากรู้จังเลยอ่ะ
โอ้ยดีอ่ะเราดูเอาเนาะ
จนถึงทุกวันนี้โบถึงบอกว่า นักร้องคนนั้นมีพระคุณกับโบมากบอกกลับไปเรียนหนังสือซะ
อยากจะเจอเขาแล้วอยากจะแบบ อืมขอบคุณมากๆค่ะพี่
ผู้หญิงผู้ชาย
ใช่ ผู้ชายสิผู้ชาย
วันนี้มะลิ ทำไมอยู่ดีๆก็แบบมีความฝันว่าวันเขาอยากเป็นศิลปินคือดูเด็กคนนี้เป็นเด็กที่โฟกัสอะไรแบบทุ่มเทมากๆเลย
อืม เขาเป็นเด็กที่จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ที่ทุกคนเจอเขาครั้งแรกค่ะเขาจะดุกดิกตั้งแต่แรกที่ที่โรงพยาบาลแล้วเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยมาตลอดตลอดตลอดเราก็จะเห็นว่าเออเขาชอบเต้นชอบร้องแต่จะจะเต้นซะส่วนใหญ่เราก็จะดูว่าเอ๊ะเขาแกะจาก
อืม
YouTube แกะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอ่ะโอเคถ้าชอบเราก็พาเขาไปเรียนเป็นจริงเป็นจังทีนี้เนี่ยด้วยความเป็นเด็กสมัยก่อนเขาจะแบบว่าความจำแบบเหมือนอยู่ไม่นิ่งค่ะอยู่ไม่นิ่งแล้วก็เหมือนอดทนอะไรได้ไม่นานแต่พอเอาเข้าไปโรงเรียนเนี่ย ทางโรงเรียนเขาก็สอนในเรื่องของความอดทนการรอคอยอย่างครูอู๋อะค่ะที่ดีแดนก็จะสอนเป็น step step ไปเขาก็เริ่มเรียนรู้ว่าว่าเออต้องรอต้องอะไรแล้วก็สิ่งหนึ่งที่โบอยากเอาเขาไปเนี่ยอย่างที่เห็นว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยจะมีคนมาห้อมล้อมเขาตลอดเวลา
อืมอืม
เราก็ห่วงลูกว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาจะรู้สึกเป็นเด็กที่แบบอุ้ยฉันพิเศษกว่าคนอื่นฉันรอไม่ได้ฉันอะไรไม่ได้สิ่งนี้ที่โบกลัวมากที่สุดก็เลยเอาเขาเข้าไปเรียนกับคนกลุ่มมากๆแล้วก็บอกครูอู๋ว่าครูขาโบขออย่างเดียวขอ ให้เขาเนี่ยเวลาเต้นน่ะ ให้เขาอยู่ตำแหน่งไหนก็ได้ให้เขารู้สึกภูมิใจเขาไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงกลางตลอดเวลาแล้วเขาจะรู้สึกภูมิใจว่าเป็น center แค่ภูมิใจแค่ center แต่ พอไปอยู่ข้างหลังแล้วทำไมเขาถึงมาอย่างเงี้ยโบไม่อยากได้โบอยากได้แค่รู้สึกว่าแม้วันหนึ่งเขาไปอยู่ข้างหลังด้านซ้ายหรือด้านขวาเขาก็รู้สึกภูมิใจในการโชว์นั้นเท่ากับเพื่อนๆทุกคนขอแค่นี้เองอืม
อืม
ทุกวันนี้เขายังเดินไปคุยกับรูปพ่อเขาแบบเวลาเขาคิดถึงพ่อเขาไหม
เขาคิดถึงพ่อ ช่วงโตเนี่ยจะคิดถึงมากเรามาก
มากกว่าเด็กอีกใช่ไหม
ใช่แต่ว่าโบก็จะสอนเขามาตลอดว่าเวลาคิดถึงพ่อไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องร้องไห้
อืม ค่ะ
มะลิฟังนะลูกพ่อไม่สามารถจะกอดเราได้พ่อไม่สามารถพูดกับเราได้เราไม่รู้ว่าพ่อคิดอะไรแต่ว่าตอนเด็กๆอ่ะพ่อจะรู้สึกมีความสุขที่สุดตอนที่หนูหัวเราะ
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาที่หนูคิดถึงพ่ออ่ะหนูมีความสุขหนูหัวเราะหรือว่าทำสิ่งที่หนูทำแล้วหนูมีความสุขแค่นั้นนะลูกหนูทำให้พ่อยิ้มแล้ว พอเขาโตเขารู้เรื่องเขาก็โอเคค่ะเวลาเขาคิดถึงพ่อก็จะไปเดินไปคุยกับลูกพ่อมั่งอะไรมั่ง
ลูกพ่อ แล้วก็ไปหัวเราะบางคนบอกไปหัวเราะกับพ่อเขาไม่ได้หรอกคือแม่สอนเอาไว้ว่าลูกถ้าคิดถึงพ่ออย่าไปร้องไห้นะ
อืม เออ อืม
ค่ะ
ให้หัวเราะใส่พ่อเขาซะ
เหมือนแบบก็คุยเล่นอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเอารีบไปชวนพ่อเขาก็แบบ เอ้ยจะไปแล้วพ่อโอ้โหเป็นไงล่ะไม่น่าตายไวเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
ไม่น่าตายไวเลย ถ้าไม่ตายนะก็ได้ไปเที่ยวกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไรบินตามมาอ่าบินตามหนูมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบแนวแนวเขาอะเพื่อให้แบบมันคลายคลายแบบอารมณ์ที่จะต้องมานั่งซึมเศร้า
วัยรุ่นวัยรุ่น ค่ะ ค่ะ
คือนั่นคือสิ่งที่ตัวเองปลูกฝังลูกแต่เด็กๆเลย
อืม
ว่าให้รู้สึกว่าพ่อยังอยู่นั่นแหละ
พยายามพยายาม อืม
เพราะบางทีเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเวลามันผ่านไปเร็วเขาอาจจะลืมเด็กเนาะ
อืม
จะมีช่วงแต่กลายเป็นว่ามาลิไม่เคยลืม
อืม
ค่ะ
แล้วเขาจะคุยกับพ่อเขาอย่างนั้น
ใช่ทุกวันนี้ก็ยังอยากได้ปีกอยู่ค่ะ ถามว่าวันเกิดอยากได้อะไรอยากได้ปีก
<laughs>
เพราะอะไร
ปีก
จะได้บินไปหาพ่อ
อ๋
โอ้ลูก
<laughs> ทุกวันนี้ก็ยังอยากได้อยู่
อ ค่ะ
<laughs> อืม